ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ฟรีคิกสุด fail อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยเด้อ อันดับสิบนี่ก็เป็นการไม่นัดกันให้ดีครับความอัปรีจึงบังเกิดไอสัตว์วิ่งมากันสามคนไม่มีใครโดนบอลสักคนตกลงนี่มึงเล่นบอลหรือเล่นตลกกันวะเนี่ยเฮ้ยอับอายขายขี้หน้าเขาจริงๆ อันดับที่เก้าครับพี่แกนี่ท่าวิ่งลอกนาคาลอดมาเลยแต่ฝีตีนไม่เท่าความเหี้ยจึงมาเยือนแทนที่จะยิงหรือส่งให้เพื่อนแต่พี่แกนี่เลื่อนส่งบอลไปให้พี่ยามเฉยเลยยามร้องส่งมาหาพ่อกูทำงานอยู่เออและยามมันเฝ้าเหี้ยอะไรวะนะคนดูแม่งไม่มีสักคนเลยอันดับที่แปดไอ้หมอนี่ก็ลืมตัวนึกว่าเล่นรักบี้รัวตีซะเต็มที่บอลนี่แม่งลอยฟ้าไปหาดาวพลูโตเพื่อนบอกโหไอ้เหี้ยเขาให้ยิงประตูมึงนี่ยิงเข้าป่าไปตามหาบอลมาคืนสนามเขาด้วยนะเย็ดแค่ อันดับที่เจ็ดเพื่อนวิ่งหลอกอย่างดิบดีแต่พี่คนนี้แกทำบัตรสีซะอย่างนั้นฮะเตะไปนู่นนี่บอลแทบจะพุ่งไปชนไลน์แมนจนต้องโยกหลบแล้วมาบ่นไอ้เหี้ยไม่พอใจอะไรจานเตะข้ามด่านมาหากูซะอย่างนั้นสงสัยหัวตีนบอด อันดับที่หกครับยืนขวางกันหน้าสลอดแล้วพี่แกวิ่งเข้ามาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเข้าใบหน้าต้องไปหายันฮีช่วยเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่คนยิงแกจงใจหรือเปล่าประมาณว่าเจ็ดแม่ยืนกันเยอะไปกูหมั่นไส้ยิงอัดหน้าแม่งเลย อันดับที่ห้าจังหวะกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มพี่แกเข้าไปซัดเต็มแรงหวังเพื่อทะยานมงแต่คงได้แค่คิดเพราะภาพความจริงนี่เพื่อนบอกนี่กูไปรอกรุงเทพแม่งยิงไปสะพัทยาหาพ่อมึงเหรอ อันดับสี่สองคนนี้นี่ดูซึบาสะมากไปแล้วเอามาใช้ในชีวิตจริงมันก็ลงเอยด้วยความจังไรแบบนี้แหละฮะท่านผู้ชมแทนที่จะยิงดีๆหรือไม่ก็นัดแนะกันก่อนแต่นี่ตะบี้ตะบันยิงพร้อมกันเลยกลายเป็นสร้างความหรรษาให้คนดูไปซะอย่างนั้นนะปะโถ อันดับสามนี่ก็ใจร้อนทำแย่งเขายิงพอเอาเข้าจริงก็กลายเป็นความบัดซบที่ต้องก้มหน้าหลบคำด่าพ่อล่อแม่กันไปฮะ ดูท่ายืนอย่างเหี้ยมแต่กลายเป็นยิงอย่างเหี้ยไปซะงั้นประตูอยู่นี่พี่ล่อยิงไปมุมธงงงกันทั้งสนามเลยมึงทำอะไรของมึงอ่ะอันดับสองจะลองใช้ท่าหลอกคู่ต่อสู้แต่กลายเป็นหลอกกันเองชิบหายกันทั้งคู่วิ่งมาชนกันเองล้มกลิ้งเป็นลิงกับหมาไปซะอย่างนั้นซึ่งเพื่อนอีกคนจะส่งทะลุเข้าในก็ระยำพอๆกันเลยชิบหายทั้งขึ้นทั้งร่องจริงๆฮะจังหวะนี้ อันดับหนึ่งวิ่งมาหลอกอย่างเท่แต่จบอย่างถุยและไม่จบเพียงแค่นั้นครับเพราะมันกลายเป็นความวินาศสันตโรเมื่อโดนคู่แข่งโต้กลับแล้วสับขาจนป้าที่ตลาดร้องมึงสับซะละเอียดจนกูอายเลยจบท้ายด้วยเพื่อนเขาไปยิงอย่างสวยงามและนับเป็นความบัดซบของพี่คนยิงเขาจริงๆยิงว่าวไม่พอทำทีมเสียประตูอีกน่าสงสารเขานะฮะ และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจาก Hell อาร์ เจ สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Super Score อัปเดตผลบอลกันสดสดสดกว่ากุ้งทะเลเผาแถวเยาวราช เจาะลึกแม่นยำทำเหตุการณ์ทุกข่าวสารทุกประตู พร้อมให้คุณโหลดกันฟรี ๆ ได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ ผมจัดให้แน่